สวัสดีครับผมพบกับผมบาโจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับมื้อนี้บาโจก็เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสนำหมู่ดอก นะครับหมู่เขาหยุดบาโจก็บ่ได้หยุดนำเขานะครับเนาะมาเฝ้าโรงงานนะครับมารอรับไม้นะครับมีลูกค้ามาส่งนะครับมื้อนี้บาโจก็ก่อนเริ่มงานนะครับผมก็ มาตรวจสอบเช็คความพร้อมนะครับของรถคีบนะครับให้เรียบร้อยซึ่งตรงนี้ก็ จริงๆก็มีคนประจำนะครับเขาก็มีหน้าที่ทำของเขาประจำอยู่แล้วซึ่งมื้อนี้เขาหยุดนะครับซึ่งบาโจมาเฮ็ดกะต้องตรวจสอบแล้วก็ทำความสะอาดเป่าให้เรียบร้อยนะครับซึ่งการตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่เป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้องในการเฮ็ดงานนะครับถ้าเกิดเราขาดการตรวจสอบนะครับมีแต่ใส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 ่อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดมันเสียหายพังชำรุดมาในระหว่างเราทำงานนะครับ งานสะดุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการตรวจสอบนะครับตรวจเช็คความพร้อมเบื้องต้นนะครับบ่ว่าสิเป็นเป่ากรองนะครับเป่าฝุ่นในเครื่องเช็คน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอัดจระบงจระบี นะครับหยอดน้ำมูกน้ำมันพวกนี้นะครับจำเป็นที่สุดเลยนะครับถึงแม้ว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้มันบ่แม่นของเฮาก็จริงนะครับผมแต่คนที่ใช้งานและคลุกคลีอยู่กับมันก็คือ พวกเฮาเองนะครับคือคนที่ใช้งานนะครับเนาะถ้าเกิดมันพังเสียหายมาลำบากคือไผครับผมลำบากคือพวกเฮานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบนับเป็นประจำทุกมื้อนะครับอันนี้คือเป็นกฎเป็นข้อกฎระเบียบเลยนะครับของบาโจก็คือคนที่มีความรับผิดชอบในเครื่องไม้เครื่องมือต้องตรวจสอบทุกครั้งถ้าเจออะไรผิดปกติ ให้แจ้งช่างทันทีนะครับเพื่อแก้ไขก่อนที่มันจะเสียหายไปหลายกว่าเก่านะครับเนาะมื้อนี้บาโจก็เช็คเบื้องต้นครับผมน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเช็คเบื้อง นะครับนี่ครับน้ำมันเครื่องกับปกตินะครับผม เนาะแล้วก็เวลาถึงรอบเปลี่ยนเราก็ต้องแจ้ง ช่างให้เข้ามาเปลี่ยนนะครับเนาะเป่าฝุ่นเป่ากรอง นะครับเพราะโรงงานบาโจฝุ่นหลายพี่น้องฝุ่นหลายก็ต้องเป่าทุกมื้อนะโดยเฉพาะรถคีบที่บาโจกำลังเช็คอยู่นี่นะครับเนาะต้อง เช็ค หลายพอสมควรนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ มันหลายนะครับเนาะอันนี้คือเฮาดัดแปลงจากรถขุดนะครับรถขุดน้อยของคูโบต้านะครับมาดัดแปลงใส่มือคีบนะครับเนี่ยครับมือคีบเราก็ต้องหยอดน้ำมันอัดจระบีนะครับ เพราะว่ารถคีบเนี่ยมันเป็นรถที่ต้องใส่งานหนักนะครับใส่งานหนักในใส่เบิดมือพู้นล่ะครับแล้วก็ชิ้นส่วนมันหลายพี่น้องชิ้นส่วนมันหลายบ่ว่าสิเป็นหม้องอัดจระบีนะครับหม้องหยอดน้ำมงน้ำมันนะครับเนาะเสร็จแล้วเราก็ ทดสอบนะครับทดสอบทดลองเบิ่งนะครับว่าสตาร์ทเครื่องแล้วก็หมุนเบิ่งพี่น้องหมุน หนีบเบิ่งนะครับ ว่ามีเสียงหยังผิดปกติบ่นะครับ นี่นะครับเนาะบาโจก็เช็คแบบนี้นะครับผมน้องๆมันก็เฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อแหละพี่น้อง นะครับ ซึ่งมื้อนี้บาโจก็ มาใส่นะครับก็ต้องตรวจสอบซอยกันนะครับนี่ครับ นี่คือรถคีบนะครับดัดแปลงนะครับปกติมือมันเป็นมือขุดพี่น้องเขามาดัดแปลงเป็นมือคีบนะครับ โยกเบิ่งสตาร์ทเครื่องเบิ่งฟังเสียงเบิ่งครับผม ถ้ามันปกติกะ จอดนะครับ พร้อมใช้งานนี่นะครับ เรียบร้อยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ในการเช็คนะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้งาน สำหรับบาโจนะครับ